วันที่ 3 เมษายน 2568 หลังเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ มาดูฟาร์มกระต่าย สิ้นคิด มีตัวผู้ มาพักกันอยู่นี่ หิวเหรอ อุ้ย กล่องหมุน โทษที นี่ก็เพศผู้นะครับ นี่คือเพศผู้ ในนี้มี6ตัว อีกตัวไปไหนเอ่ย อยู่ในนี้ปะ ไม่มี ไปไหนตัว นี่ไง <laughs> แล้วก็หายไปไหน นี่ตัวผู้เหมือนกันนะ มันร้อนเนาะ เอาน้ำใส่กระมังเข้ามาแอบ เราก็มาอยู่รอบกระมังกันเต็มเลย อย่าแกล้งกันสิ ไปดูตัวอื่นบ้าง วันนี้วันที่3แล้วเมษา
ต่อมา สุปยา อึ้งเจริญ
เด็กๆไปไหนกันหมด
พิจารณา
นี่ไง
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติธุรกิจการเกษตรครบวงจรหรือ Agrochemical Complex ซึ่งอยู่ในระเบียบวาระนี้ว่าแม้ร่างกฎหมายดังกล่าวจะอยู่ในระเบียบวาระแต่ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในลำดับต้นโดยอยู่ในลำดับที่ 15 ซึ่งเท่าที่ทราบวิปรัฐบาลจะขอเลื่อนการพิจารณา
เด็กๆมีอยู่7ตัว
9 เมษายนซึ่งก็ต้องแล้วแต่มติของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่ยืนยันว่าไม่มีการเลื่อนให้มาพิจารณาวันนี้อย่างแน่นอน
เอามาพักอยู่นี่เพราะว่า มันร้อนเลยให้อยู่ใกล้ดินหน่อย
ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ารัฐบาลพยายามเลื่อนผลักดัน4 วงการเกษตร
อากาศร้อนมาก
ประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าในฐานะ
เปิดพัดลมให้เรียบร้อย
ไม่สามารถออกความเห็นว่าเร่งรีบหรือไม่แต่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับเมื่อคณะรัฐมนตรีส่งมาเป็นเรื่องเร่งด่วนก็บรรจุเข้าระเบียบวาระส่วนหากมีผู้ไม่เห็น
โอ้โห ส่วนนั้นมันทำไมไปอยู่อย่างนั้นล่ะครับนะ
มาตรการรองรับอย่างไรนั้น
มุดไปจนขาติด
เรื่องธรรมดาที่ญัตติหรือกฎหมายต่างๆมีทั้งผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในส่วนของประชาชนที่ไม่เห็นด้วย
ดื้อจริงๆเลย ออกมาอยู่นอกคอกก็เต็มเลย
หากจะแสดงออกก็ขอให้แสดงออกอย่างสงบสุชยาวิจารณ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากรัฐสภาค่ะ
เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเผยนายกรัฐมนตรีเยือนบุรีรัมย์ไม่เกี่ยวกับการกระชับความสัมพันธ์ยืนยันความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลแนบแน่นปอนไทยทีวีรายงานค่ะ
นายชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์ในฐานะเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงการเดินทางมาจังหวัดบุรีรัมย์ของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีช่วยสร้างความสามัค
นี่ข่าวอะไรครับเนี่ยปิดข่าวหน่อยนะ ลูกออกจาก เขาเรียกอะไร ที่คลอดหมดละ ลูกออกจากรัง เขาเริ่มโตแล้วจะครบอาทิตย์ละ เอ้ยจะครบ2 อาทิตย์ จะครบจะได้15 วันเอ๊ะวันที่20ข้อ20วันนี้วันที่3 20 21 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 1 2 3 15 วันแล้วเนี่ย15 วัน14 วัน ตัวนี้ครับเป็นไรเนี่ยอ๋อมันมุดไป ตัวนี้มันมุดไปตามช่อง นะครับ มุดไปตามช่องเนี่ย มันก็ติดออกไม่ได้ ดูสิ จะเอาออกมาไง ขาติดไหมเนี่ย ขาติดไหมลูก ขาติดไหมลูก โดดเด้งกันดีเหลือเกิน อันนี้8ตัวครับ นี่5ตัว มันก็ปนกันอยู่ในนี้มันช่วยกันดูแลกันได้ เพราะว่าเกิดใกล้ๆกัน อ้าว นี่ออกมาจากตะกร้ากันหมดแล้ว จับให้ไปอยู่ในตะกร้าก่อน ไอ้อ้วนเข้าไปใน อ้วนเข้าไปใน ไอ้แม่เขาก็หนีออกมาข้างนอก ส่วนตัวอื่นล่ะ ไงบ้าง หลับ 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 ตื่น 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 เด็กๆหลับเป็นบางตัว ดูมุดกินนมแม่ ที่เหลือหลับ นี่มุดกินนมแม่ครับ ตัวอื่น อิ่มแล้วหลับดีกว่า บรรยากาศตอนกลางวันวันที่3 เมษายน หลังเที่ยงหลังเที่ยง ตอนเช้าไม่ได้ ทำคลิปเลยเพราะว่า แบตจะหมดเมื่อคืนชาร์จไว้มันไม่ ชาร์จ เดินไปเดินมาหลับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิด